บางครั้งก็ไม่ขี้เกียจพูดค่ะรู้สึกว่าแบบเออโดนทักบ่อย
ก็มีทั้งความมั่นใจแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวด้วยเนาะผมว่ามันก็มีผลเยอะเลยเนาะปัญหาหลักๆของน้องกิ๊กคือเรื่องอะไรจ้าเนี่ย
เนื้อปากไม่เท่ากันค่ะเป็นอุบัติเหตุ
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนั้น
เกิดจากการทำฟันนะคะเหมือนกับว่าเหล็กที่ทำมันขูดแล้วเหมือนเนื้อมันก็ดิ้นตอนแรกมันเป็นฟันฝังค่ะแล้วเหมือนมันต้องผ่าแล้วมันต้องดึงลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โหนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เป็นอุบัติเหตุจากการทำฟันคือมันมีความไม่เท่ากันอย่างชัดเจนเลยเนาะแล้วก็เนื้อที่มีเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งถ้ายิ้มจะเห็นว่าเนื้อก็มีความปิ้นข้างซ้ายนะและข้างขวาไม่เท่าไหร่พวกนี้ก็เกิดจากการเสียดสีการบาดเจ็บแล้วก็การเกิดอุบัติเหตุแหละปากก็ยังยุ่ยเหมือนเดิมเนาะความยุ่ยเนี่ยมันมีผลมากเลยที่ทำให้กระจับเนี่ยหมอสร้างให้มันชัดมากกว่านี้ไม่ค่อยได้ก็จะเป็นกระจับเบาๆเป็นธรรมชาติละกันสู้ไม่สู้
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
พร้อมไหมพร้อม
เอาค่ะ
ไปลุยกันค่ะไป
เธอเป็นแฟนฉันแต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยังก็เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้อง